โง่แท้เนาะ
เอ้คุณ คุณคนโคราชหรือเปล่าเนี่ยดูกับการแต่งเนื้อแต่งตัว
ใครใครว่าฉันเป็นคนโคราชฉันพูดโคราชไม่ได้ดอกเด้อ
มึงอะ
ฉันพูดโคราชไม่ได้ดอกเด้อแกมองยังไงเห็นฉันเป็นคนโคราชฉันพูดกรุงเทพอยู่นี่
ก็สำเนียงแกคล้ายๆโคราชอะ
เออ
ฉันพูดไม่เป็นน้องโคราชนะนะ
นั่นแน่
อ๋อนี่อยู่กรุงเทพเหรอ
เออ
ฉันเป็นคนกรุงเทพ
โอ
อ๋ออยู่แถวไหน้
อ๋อจริงๆแล้วฉันเป็นคนกทม
กทม
พวก
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร
กระโถกหลาสิมา
โอ้
ถ้างั้น
มึงเคยไหม มึงมาดิมึงมาปากช่องมึงเคยฟังกันดิไหม
อะไรอ่ะ
เขาใหญ่ก็อยู่ปากช่องจะนำน้องไปส่องดูสัตว์ไปเที่ยวน้ำตกเฮลสุวัตอ่ะ มึงมึง
กูไม่เคยอะ
ไม่เคย
ไม่เคยฟังนี่
ไม่เคยฟัง
โอคงกำฮะ
แล้วเป็นอยู่โคราชมานานหรือยัง ร้องเพลงโคราชได้ไหม
เอารัน เอาได้เด้
จริงเหรอ
โอ้ยได้ด้วย
ไม่เจะจะร้องให้เขาฟังไง
กูจริงๆกูไม่ใช่คนโคราชแต่กูอยากฝึกไง
โอ้ยเด้
เออเพราะว่ากูมีแฟนโคราช
เอามึงเอามือป้องหูด้าข้างหนึ่ง
นี่ปอกปองหู
เออเวลานั่นอยู่ข้างอย่าโมน่ะ
แล้วเออแล้วไงต่อ
เอาด้วยมีไม้อันหนึ่ง
อ่าอ่าอ่ามีไมค์มีไมค์
อ่า
แฝน
อันนี้เหรอ
นี่ไม้แฝน
ไม้แขวน
เออ
เออเออเออ
เอาไม้แฝนที่นี่มึงก็หวนไม้เด้อ
เออเออ
เอาเถอะ
ต้องร้องอันนี้ใช่ไหม
ลองอันนี้ลองอันนี้
อ่าโอเคโอเค
เปื้อบ
ต้องเดินด้วยเหรอ
เปื้อบเดินด้วย
เออ
สลับกันตะกูเออ
เออโอเค
เออ
เหมือนคนย่องหาของกินอะ
เอามึงลองซะ
ร้องไงนะ
เออลองอันเนี้ยลองอันเนี้ย เปื้อบ เปื้อบ <laughs> เอาเถอะมึงลองเถอะ เปื้อบ เปื้อบ เอาลองอันเนี้ยลองอันเนี้ย
นี่มึงจะเดินไปไหนนักหนาเนี่ย
โอ้
กูจะร้องได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอามึงก็ลองเถอะมึงก็ลองเราเวลานั่งเขาลองเขาลองไม่แฝน
ไม่ต้องเดี๋ยวกูใช้ไมค์กูเอง
เออเอา
โอ้น้องนางข้าวน้องช่างโมเจาะน้องเจ้าน้องนั้นเป็นลูกเต่า
เออ
เล่าขาย
พอเราขอให้ กูเป็นลูกคู่ให้ เอา
ได้มาเจอคนงามนี่อยากถามจักหน่อยน้องนั้นอย่าอ่อย
เออ เออ
หรืออาย
ฮัลโหล เอา
พี่อยากชมแม่คนโสพีชมน้องสักที
เออ
เป็นอะไรน้องร้องชมพี่ พี่น้องชมน้องน้องร้องชมพี่พี่ก็ร้องชมน้อง
เออ
พาเราทั้งสอง
เอ อ
ชมไป
อะชมไป ให้กูร้องเพลงโคราชชมเมืองโอ้ยกูตะลึง อิงจังไร
อ่า
อิงจังไร ยโอ้ชีวิตมึงนะเกิดมานะคือหมาโอ้ย ไอหอ จิกใส จิกไส้โอ้ยดูหน้ามันถั่วแม่มันสกปรก หน้ามันคือลูกนกเอ้ย เกิดใหม่ เกิดใหม่ ดูเอ้ยไอ้เติ้ลอนาถาชีวิตเกิดมาคันเป็นพิษ แม่มึงไงแม่มึงไงโอ้ยแม่เอ้ยจะให้น้องชม มันนะนี่โอ้ย โอ้ยไอ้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 ทรพี ไอ้ทรพี มึงไง มึงไง แม่ดูหนามันฟันก็เยิน จักจะให้มันไปเพลินตะอะไร ตะอะไรแม่คอดมันมาเว้ยหนาคือลกแกะโอ้ย แม่ เกิดทำไม เกิดทำไม เกิดมาคือไอ้ควายดอง เกิดมาหนามันหมอง มันยังไงมันยังไง โอ๊ย ไม่อยากลองอะไรมากเลยเด็ก
เอ้ยเด็ดเด็ด
ชมมันเหมือนตุ๊กแก
ไอ้ มึง
หึ
นี่มึงจะร้องชมกูตอนไหนอะ
เออ
เอา
ไม่มีคำชมเลยอ่ะ
ใกล้ใกล้ยังเนี่ยใกล้ย้องชมกูยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรเมื่อกี้มีควายดองด้วยเหรอ
ไม่ใช่มึงไม่รู้ดอกภาษาโคราชนะเขาเขาเรียกว่านารัก
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็ชมแล้วใช่ไหม
เออกูชมมึงแล้วกิน
เอามึงพอมึงร้องแล้วมึงชมกูแล้วมึงก็ปล่อยให้กูชมบ้างดิอ่าเราเรา
เอออ้าวมา
พอมึงยักหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูร้องต่อเลยคนละท่อนคนละท่อน
เออ เออ แม่ดู มันใช่เล็กดัดฟัน โอ้ย คือมันทะลุหมันแม่มันมาเกิดไง มาเกิดไงอุ้ย มีไอ้
ทะลุหมันมาเกิด
ไอ้ ไอ้ไอ้ฟันเหยิน ไอ้อุ้ยหน้ามันคือ ตุ๊กกระเทิน หรือไงเอามึงลองดิมึงลองหรือไงโอ้ยแม่เอ้ยจาก เห็นหน้ามันแล้วเหนื่อยโอ้ยมันมันเมื่อย มันไง เอามันไงไม่ไม่รู้จะชมอะไรมันหน้าหน้ามันสกปรกจังบะ หน้ามันคือแบบมัน มันโสโครกอ่ะมันไงเอาเถอะมึงลองต่อกูซะ
พอพี่มาเจอ
มึงลอง เอ้ย
ก็
ชีวิตมันนะเด้อแม่เกิดมาน่ะ หนูไม่อยากหนูไม่อยากชมมันเลยอ่ะ
สงสัยไม่ไม่ดัง
หนูเกลียดเกลียดหนามันเลยอ่ะแม่ จริง
ฉันนี้มา
จริงอะเด้อจริงอะเด้อ เอามึงลองชมกูซะ
โอมาเจอเนาะ
โอ๊ยแม่หนูจะพูดอะไรให้ฟังอีกอย่างหนึ่งมันน่ะเกิดมาคือ แม่มันขี้แตกมันก็เลยรู้ตกมาไอ้เด็กหอเนี่ยอะไร
โอ้โห
เฮ้ย อะไร อะ อะไร แม่มึงอ่ะมึงอะไร
เด็ด มึงร้องคนเดียวเลย มึงไม่ต้องเผื่อแผ่ใครมึงอยากร้องมึงร้องคนเดียวเลย
กูกำลังพูดพูดให้แม่เขาฟังบางทีแม่เขาไม่รู้จักมึงไงต้น
รู้จักแล้วเขารู้จักกูดีแล้วตั้งแต่กูทะลุหมันแม่มาเกิดแล้ว คนหายทะลุหมันมาเกิดบ้าปะเนี่ย
เออเอาเออเอามึงไม่ต้องลองเราที่นี่เอาที่นี่แม่เขารู้แล้วว่าประวัติมึงไงอ่ะ เข้าใจไหม
เออ
เออ
นี่ไอ้หนางจักกะเลย
มึงพูดอะไร
ภาษาอะไรวะเนี่ย
มึงพูดอะไร
พูดโคราช
เออ
อันนี้
โอ้ยแม่แม่ก็นั่ง แบบเนี้ยแบบเนี้ย
เขาเข้าใจกูโคราชสมัยใหม่
โอ้
อ๋อโคราชสมัยใหม่เป็นอย่างนี้
โอ้โอ้มึงจิ
อีไอ้หนางเอ้ยหัน
เออ
น่องหันมามาเจอหน้ากันจักนิดเดเดอเดอ
โอ้ยแจ็คมันพูดอะไรนะเฮ้ย
อัน
ไม่ให้กูหันหน้าไปแน่
เกาหันหน้ามาเจอกูหน่อยอยากเห็นหน้า
โอ้ เออเออเอาเดี๋ยวกูจะหัน
แต่กูกูพูดโคราชไม่ได้ตอนนี้หรอกแต่ว่าอนาคตเดี๋ยวก็มีคนสอนกู
ใครใครมึงใครใครจะสอนมึง
ขาวๆใช่ไหม
ขาวขาวใช่ไหม
เออขาว
ขาวๆ
ไอ้เติ้ล
คนเดียวแหละ
ๆโอ้ย
รุ่นเนี่ยกูเจรจาให้หรอกกูเป็นแม่สื่อให้
คนเดียว
เอ้ย
ต้น
จริงปะ
เออ
เออเข้าใจเข้าใจ
เออเอา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เอาเอาเลยเอาเลย
เออจิก
เดี๋ยวมึงยืนมึงนี่ละ
เออเออ
ขาวขาวน่ะ
เอามาหันหันหน้ามาให้กูเจอ
โอ้ขาวขาว
แม่มีไลน์ไหม
ผิดแล้วผิดแล้วผิดตัวแล้วผิดตัวแล้ว
เอ้ย อ้าวเฮ้ย
ผิดตัวแล้ว
ฮะ ก็มึงบอกว่ามึงบอกว่าขาวๆก็แม่เขานี่นั่งอยู่เนี่ย
ไม่ใช่กูเอาแม่ก็ทำไมเอาไปให้กูเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไง
แม่
ลำพังเดินเดินไม่ไหวเลยนะ
แม่โดนไหมแม่เตะการคอมันทีได้ปะ เอาไหมไอ้หอมหงิงหงิง
เมื่อกี้กูเห็นแล้วบอกว่าพอกรี๊ดหน่อยเขาจะกรี๊ดมึงเขาเขากรี๊ดอย่างเงี้ย
อี มึงเล่นมึงมึงรู้ไหมเนี่ย
หัน
คนโคราชอายุยืนนะมึง น้อแม่น้อ
พอ
แม่เท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่แม่
อ้าวจำอายุตัวเองไม่ได้แล้ว
สิบสองสิบสองสิบสอง สิบสอง เหลืออีกสิบสอง
เฮ้อแม่ เฮ้ออายุเท่าไหร่แล้ว แปดสิบกว่าแล้ว
โอ้
โห ห่างกว่ากูประมาณชั่วโคตรหนึ่งได้
เอาน้องน้องลองเปิดแมสดูที่เอาไม่เอาแน่แสดงว่าน้องไม่ชอบมึง
เขาชอบ
อ้าวเรียบร้อย
ไม่เป็นไร
กูรู้กูสบตากันกูรู้แล้วว่าเห็นไหมน้อง เออโอเค งั้นเดี๋ยวกูคุยให้
ใครจะไปรู้เขาอาจจะไม่ชอบกูอาจจะชอบกิดดาก็ได้
น้อง
อย่าอย่า
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเค
โอ้โหย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค กูกูพุ่งเลยเด็กกูพุ่งอ่ะ
ใจเย็นชอบปลื้มแบบลิเก
เออเออ
เออเพื่อ
เออเออ
หันหน้ามาขอเห็นหน้าหน่อย
เอามึงนับดิ
หนึ่งสองอ่ะ
มึงเอาเวลาที่มึงจะนับให้น้องเขาน่ะมึงจะมึงจะนับยังไงมึงนับอย่างงี้หรือมึงจะนับอย่างงี้
เออ เออ
แอ
ยังไง
บ
นับนับแค่สองพอนับนับแค่สองพอ
เออทำไมล่ะ
หนึ่ง
เออ
สอง
นี่
สองแน่
ไปเติ้ล
อะไรแต่เขาเขาชอบกินดานะ
โอ้ย โอ้พี่เติ้ลช่วยห้ามหน่อยดิ
โอเค
เอา